แกง
เป็นร่มโพร่มไทรกับลูกหลานนานๆ
ทำจากของแมลงถังน้ำ
ให้เขารวยด้วยธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ
สายยาง บาทครับช้อนส้อม
ขอดับไฟในใจท่านผมขอดับไฟให้คุณนะดับไฟในใจท่านธูปเก้าดอกนี้
ใน บาทครับ ตะหลิว ตักข้าว
ให้คุณใจเย็นลงแล้วมีสติก็เกิดปัญญา
อันสิบบาทบางคำสามเนี่ยสาลายใบละสิบบาทไขควงอุปกรณ์ช่างอัน
อ่ะให้เขารวยแท้ๆ รวยจริงๆเถอะสาธุ
เอา
เอาละฮะผมขอเปิดทางแล้วนะเนี่ยผมเปิดทางให้คุณแล้วนะให้คุณทำละลาบลื่นอย่าสะดุดอย่าติดขัด
หนึ่งก้อนก็สิบบาท ครับ ของ หมูชิ้นละสิบบาทครับ
อ่ะให้เขารวยด้วยจิเจรู้นิจิตังจเตสิกาลงปังนิมิตังกุมารวา
อ่าน กอไก่ ในแพ็คก็สิบบาท กระปุกเป็น
หลวงพ่อเสือดำมากาฉาหิเอหินะมาพะทะ
บาทยาหม้อ ใหญ่กระปุกละสิบบาทครับ
ผมได้สาบานว่าของชิ้นนี้ทำพิธีเขาปลุกเสกก็ใบสีสู่ฝันมาจริง
หอยแพ็คแพ็คสิบบาทถุงละ ก้อนก้อนละสิบบาทสมุดสี่
อ้าวจำหน้าลุงจดบรถประเดี๋ยวผมเปิดผ้าเสร็จถ้าคนไหนได้ตะกรุดดอกนี้ถ้าได้ไปนะ
บาท ละสิบบาทครับ สามอัน
ตั้งแต่พรุ่งนี้คุณจะมีแต่ข่าวดีเข้าบ้าน
บาทเทปปาก อะไร ปากหม้อ
แล้วลูกหลานเด็กคนนั้นเรียนสือดีขึ้นเรียนดีขึ้นคนสังเกตว่าจริงไหม
บาท แมลงวัน บาทครับ ไฟลักตัวผู้
เด็กคนนั้นจะรักพ่อรักแม่เขามากขึ้น
ตาก็สิบบาท
เด็กคนนั้นจะห่วงใยปู่ย่าตายายเขามากขึ้น
บาทครับ
เด็กคนนั้นจะรับผิดชอบสูงขึ้น
บาทก้อนดับ
ทุกคนในบ้านจะใส่ทองเต็มตัว
ก็สิบบาทครับ
บ้านหลายหลังรถหลายคันที่ดินที่นาจำนองกับธนาคารหนี้สินต่างๆ
กระบอก บาท
ขอให้หมดหนี้หมดสินในเทศกาลออกพรรษานี้
ห่อก็สิบบาทตลับเมตรหนึ่งอัน
อ้าว ทุกคนในบ้านจงเฮงเฮงหมันหมันเจริญชัยโย
บาทครับ หนึ่งอัน บาท บาท
ขนลุกเลยกูอ่ะเชิญดูเลขเอาซองไปแจก
กล่องผลไม้ บาท ปิ้งปูปิ้งปลาก็สิบบาทที่ยัด
ไม่ต้องถามนะราคาเท่าไหร่
บาทครับกันไกร
อยากจะได้เมืองสามหมอกลุ่มแม่น้ำสารวิน
ก็สิบบาทใบมีดโกนในแพ็ค
อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนวัดเขาถ้ำหลวงพ่อเสือดำแปลที่วัด
แพ็ค กัน ใบก็สิบบาท ด้ามมีดโกน
ราคาแค่สองร้อยบาทเมื่อสิบห้าปีก่อน
ก็ บาทครับแพ็ค
เดี๋ยวนี้ไม่มีทางแล้วรุ่นสองไม่มีเพราะเขาไม่สร้างแล้ว
อันแพ็คสิบบาท ครับเป็นยางพาราอย่างดีนะครับในแพ็คสองอัน
นี่ไงกระดูกคอนอนหลุด ที่ทำให้ดูเนี่ยให้คุณหมดหนี้เป็นเคส
บาทครับ ภาชนะก็สิบบาทครับยางรัดผม
ให้การงานคุณราบรื่นอย่าสะดุดอย่าติดขัด
คู่สิบบาทครับกิ๊กโข
อ้าวหนุ่มๆสาวๆรักกันชอบกันขอให้สมหวัง
บาท คือผ้าถุงยางชิ้นละสิบบาทครับช้อน
ขออย่าให้มีอุปสรรค
บาทฝาชีดักขยะ
ถึงจะมีอุปสรรคขอให้ผ่านมันไปให้ได้
กินได้ไม่กินยากทุกอย่าง
ไม่ง่ายนะชีวิตคู่
บาทครับเข้ามาเลือกจับ
อยู่จนลูกสามลูกสี่ยังเลิกกันได้ชั่วพริบตาเดียวกลายเป็นทางใครทางมันไปเลย
ก่อนกับสินค้าราคา ลดประหยัด ให้บริการ จับจ่ายใช้สอย
มันเคยบอกรักเรามากขาดเราไม่ได้แต่เชื่อไหมทุกนี้ต่างคนต่างไปแล้ว
ร้อยรายการหลายร้อยชิ้นเอามากำไรให้พ่อบ้านแม่บ้าน
อ่าไม่เลยจีรังปล่อยวางซะบ้างอย่าไปเครียดกับมันมาก
ราคาเดียวเท่านั้นสิบบาททุกรายการครับ
นี่ไงกระดูกหลุดไอ้หนูลองหมุนทีนะหลุดจริงแล้วแหกตาเขามึงหมุนมาฝั่งนี้เลย จับที่หน้าผากจับที่จับหน้าเออหมุนตรงนี้ เห็นไหมหลุดแล้วนะอ่านั่งลงฉันจะเอาน้ำเทไปหนึ่งแก้วแล้วเธอจับอย่างนี้ แล้วเตรียมตัวดึงผ้าออกถ้าถ้าผมเปิดเองก็หาเล่นกลให้เขาเปิดจะมาด่าผมสี่องค์ครับเดี๋ยวจะเอาไปให้เพราะหลวงพ่อสั่งไว้ผมไม่ยอมเสียไม่ยอมเสียสัจจะรับปากท่านไปแล้วอ่ะสี่องค์จะเอาไว้ให้คุณเอาซองไปด้วยคนละใบ บางคนบอกราคาเท่าไหร่วะ ผมเนี่ยมาขายนะฮะนี่ผมแบ่งให้เฉยๆนะฮะราคาหมื่นสองหมื่นนะตอนนี้ไม่เชื่อ search ไป Google ดูได้